ตามที่จริงเลย
One enemy remaining.
แถวเนี้ยน่าจะเข้าไปไฟแล้วเปลี่ยนปืน
เที่ยปุ่มย่องค้าง
Blocking sight.
120นะ120นะน่าจะฮิวแล้วล่ะจากเตะคิดว่า
This is nothing.
เฮ้ยบอกเปลี่ยนปืนเล่นไอ้หน้า
Rolling up the payroll. Really buy my Gouda a lot, a lot. Big butt hump, for shot, for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up. Baby, egg roll, rolling up the payroll.
Reloading.
I got the spike.
Hawk out!
Cover going out.
Enemy spotted B.
ไอสัตว์ไม่ทันได้เข้าไซต์โดนเพื่อนแฟดเลื่อนหายยิงวอทำไม
เจมไปเจมไปช่วยอาร์ต
เจมส์เจมส์
One enemy remaining.
เลือดกูเหลือ13แล้วเพื่อน
เฮียเรารอดกันมาได้ไงวะดูเลือดดิ
อาร์ตแมนดอลเอากูแมนดอลได้ปะ
แล้วแต่
มาดิเออ
Cover going out.
เฮียหัวเกือบขาด
อื้อหือตากูบอดไอเต่าไออาร์ตนี่ว่ะ จะไปอยู่หัว เฮ้ยเอาไอ้ฟุกหลัง
เฮ้ย
Spike down A.
จะรู้ไหมไหนเหี้ย
One enemy remaining.
มันมาจากไหนวะไอ้เหี้ย
เออเหี้ยคนนึกว่าเพื่อนเลยสัตว์
สกายอยู่ข้างบนเหมือน น่าจะลงมาละ
กล้องเก็บปืนได้กล้อง
ระวังมันวิ่งลูก
ปืนหน้ามึงอะ ซ้ายซ้าย
ต้องโผล่ขวา
โหดูเดินมัน
แอบ
เฮ้ยมาแล้วไอ้อัน
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
หลอนเลยไอ้เหี้ยไปยังไงวะไอ้สัตว์
หมาป่ายิงพี่หยอง
ไอ้กล้องกดคิวสิกล้องกดคิวสิ กล้องกดคิวสิ
เดี๋ยวรู้ อ้าวขวามาไงเนี่ย
What the fuck Shit man ให้กูคมเลย
โอ้120
ยิงกันไป
ไปไปไป
โอ้ยเหี้ยกระสุนหมด เอา มันกู้
มันกู้เสร็จแล้ว
ยังไม่เต็มยังไม่เต็ม
เอาแล้วกูตาย
Spike down B.
I have retrieved the spike. My ultimate is
One enemy remaining.
กูวางก่อนกูวางก่อนวางก่อน
ไป
ไม่รู้จะไม่รู้ แฟงไม่รู้หรือเปล่า
ลองแฟงนะ
เฮ้ยจะมี
เออ
กล้องก็คมนี่เพื่อน
Gun here.
ดูเรียกกูด้วยเพื่อน ไปเลยไปเลย
มีตัวหนึง
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเล่นลูกซองอยู่ ไวเปอร์ตัวเดียวเล่นลูกซอง
Reloading.
กับบีกับบีกับบี
ครับ
อะไรกันครับเนี่ย
ไวเปอร์เล่นลูกซองตัวเดียว
รอนวันนี้
มันว่าจะอยู่บ้านไอ้ที่เจ็ดอ่ะ
ดูซะด้วย
เฮ้ยมันยังอยู่เลยว่ะไวเปอร์อ่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ย ระวังตรงนี้ครับ
มันในกล้อง
ไปเอก็ได้
30 seconds left.
เอ้าไวเปอร์อยู่นู่นเข้าเลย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 
เข้าไหน
เข้าเลย รอดูรอดูรอดูก่อน
ไป
โอ้โหอย่างไร
รอก่อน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 
เอ็ดออฟเอ็ดออฟ
เวลาเวลาเวลา
วางวาง
10 seconds left.
เจ็ดออฟหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยปัง
Cover going out.
สองตัวสองตัวอยู่นี่
One enemy remaining.
My ultimate is ready.
อีกตัวอีก ตัวเจม
รอรอรอ
Last player standing.
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเดินไปเช็คอีกด้วยไอ้สัตว์ มีปืนนะมันมีปืนนะ
ตัวจริงนะไม่ใช่ตัว
Blinding.
สวยมาก
กระเด็นกระเด็นกระเด็น
Time to hunt.
Cutting through.
อ้าว
Reloading.
ว้าว
Blocking sight.
แทงสองแทงสอง
Blinded. I've got your trail.
เอ้าอันไม่มีปืนเหรอ
My ult's ready.
เออว่ะไม่ได้ดู
One enemy remaining.
Plant the spike.
ไปอยู่มึงไอ้กอง
แม็กหนึ่งนะ
Found one.
เฮ้ยอยู่นี่
Goodbye.
ครับ
Pitiful.
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
ก็ตายร้อยยี่
Spike down A.
ตาย120
Watch them run. I have the spike.
ตาย120
เจ็ดเม็ดนะอยู่ในเอหมดอยู่ในเอหมด
One enemy remaining.
Three kills.
เอาดิผมจัดให้มามาอีกตัว
โอ้ยเฮียยิงตัวเองเฮีย
ยิงตัวเองเหรอ
เราเฮียอะไร
ไปไหนวะตอนมันเดินมามิดนะเว้ยตอนแรก
มาเอดิเจมส์
ฮะ
120นะ
ไม่ทันละ
มันไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ย
มันวนอยู่ในพีระมิดแหละกว่า
เหี้ยยิงยิง
เห็นวันแฟลช
ยิงยิงเงาตัวเองว่ะ
Shadows traveling.
ไอ้เหี้ยนี่เนียนเนาะไอ้เหี้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
Reloading.
ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยเรารู้มันโคตรเนียน
Spike planted.
Cover going out.
Defenders fake.
One enemy remaining.
ไง
คนนิ่ง
เฮ้ยเสียงดูไอ้พวกเดี๋ยวกูหมาไปเกี่ยววะ
มาดิ
โอ้โหแล้วกูยิงตั้งนาน
กูเช็คซ้ายให้เดี๋ยวกูดูซ้ายให้
กล้องขอฮิ้วด่วน
Shadows traveling.
กูเลยขวาไปอยู่
Shadows traveling.
Healing over here.
เฮ้ยโอเคว่ะ
เลิกชนะทำไม
โอ้โหตัดสองตัว
You will not kill my ally.
มันจุบเจ็ดนะ
Spike planted.
One enemy remaining.
เหี้ยสัตว์สะบัดกลับมาให้หัวกูไอ้ส้นตีนของหาย
มาโดนแฟดเนี่ย
เออเอ้ยมันหลบ
Their backs will be towards at least one of us.
Deleted.
โอ้โห
Spike down A.
Where is everyone hiding?
เฮ้ย
โยกมา
Last player standing.
แม่ไอ้เชี่ยดีมมันปรับแบบ scope ไอ้เนี่ยต้องกดค้างอ่ะ
อ้าวไปแล้วไปแล้วอยู่ไหนจ๊ะ
แท็บได้นะแท็บได้
เหี้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรตารับเป็นของเราเลย
ตลอดใน
Switching sides.
อะ
มิดมิดมิด
มิดมาละมิดมาละไอ้สัตว์
เฮ้ยหลังโอ้ไปหมดละไอเจมส์ข้างบนขวามือมีสกายขึ้นลง
Spike planted. Last player standing.
ยิงไม่โดนหัวได้ไงวะ
แว่งยิง
เฮ้ยได้ยินเสียงมิดอะไอ้กล้องระวังมิด
Rift Walker's dead.
ระวังระวังอีกตัวนึงมีเยอะมีเยอะมีเยอะ
มีสามตัวเจมส์เราไม่หน่อยอะไรเจม
ไปไหนวะ
Spike planted.
ไม่รู้จะหนีไปไหนเลยทางตัน
Last player standing.
เฮ้ยแกโดนไหนวะ
มีปืนปะ
บูลด็อกนะมีบูลด็อกอยู่
มีบูลด็อก
ขึ้นไปเข้าขึ้นไปกูเปิดมาทำไมไอ้เนี่ยมันตกมานี่ละมี10 นัดนะไม่เห็นนะเศษอยู่ซ้ายแต่เจ็ดอะเจ็ดน่าจะอยู่ขวากูเจ็บ
โอเคเห็นเจ็ดละเห็นละหลังบอลละ
อุ้ย
ไม่ได้กูรีบเข้ากูรีบเข้าตัดได้
Spike down mid.
หน้าเอ
เนี่ยอีกตัวนึงอีกตัวนึงเว้ย
มาดาม
Get out of my way.
ค่อยๆไปเก็บปืนได้มี elbow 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 น่าจะสามอ่ะ
สบายไป
นอนชิดซ้ายนะ
เฮ้ย
เข้า B แล้วเข้า B แล้วเข้า B
Eagle-eyed.
Spike planted.
ไอ้สัตว์เอ้ย
ที่แพน back site ที่แพน ค่อยเล่นต่อ
สวยกล้องยิงสวย
One enemy remaining.
รอเพื่อนรอเพื่อน
รอได้แล้ว
back site back site กล้องแฟดยาวไปนะเดี๋ยวกล้องแฟดเดี๋ยวกล้องแฟดรอแป๊บ
สวย
เจ้
นิ่ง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 แบบนี้นิ่งจัด mid มีปะ mid มีปะ
ไม่รู้ว่ะแต่ระวังไว้ก่อนเฮ้ยเข้ามาแล้ว
เฮ้ยเชี่ยเข้าไปตอนไหนวะทีแท็บตัวหนึ่งนะ
ว้ายกระสุน
ในซ้ายสองตัวในซ้ายสองตัว
โยรู้80โยรู้80
One enemy remaining. Last player standing.
เอง
ดีกว่าสวยดีกว่าไอ้เหี้ยไปแล้วนี่อยู่ตรงกูเยอะเลยเนี่ยหลังเนี้ยตัว
ในซ้ายหมดในซ้ายกูลองสโมกเจมมัน
เฮ้ยหลัง
Welcome to my world. Done with. Reloading.
เจสอยู่ข้างหลัง
ลองซ้ายสองตัว
โอ้ยเชี่ยเจม
มองไม่เห็นเลย
One enemy remaining.
40 40 40 40
ไม่กันไม่กัน
กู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 
What's another death?
เจ็บวนไอ้เหี้ย
หาไม่เจอเนี่ย
ตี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 
The spike is defused.
ไม่บอกก็คือไม่ดูด้วย
กูเห็นตังที่เจ็บไปเยอะกูรู้ว่าที่เจ็บไปกด
โอ้ดีเหรอ
ไม่มี
บีบีบี
Cover
I've got your trail.
Cover going out.
ไม่ไหววะเปล่าได้เลย
เฮ้ย
Spike down.
เข้ามาแล้ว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 ไอ้อาร์ตซ้ายมือหนึ่งตัว
ไอ้เหี้ย
เอาเมื่อกี้กูยิงไปสองตัวเลย
บอกเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเพื่อนนึกว่าเข้าซ้ายไอ้เหี้ยมาบอกตอนซ้ายเลยซ้ายเข้าไปแล้วว่า
Spike planted.
ไม่ทันหันเลยถือ skill อยู่ด้วยไอ้เหี้ย
กล้องแฟลชได้
เมื่อกี้กล้องหน้าเดินออกไปเอาหน้าเลยอะ
Blinded.
ซ้ายใกล้
Last player standing.
เฮ้ย
ขวาใกล้
นี่เขาคมนะคิมิ
น่าจะมี
นี่บี
Shadows traveling.
โอ้โหยิงโดนหัวกูไอ้เหี้ย
Spike planted.
เด็กไปคู่เด็ก
เฮ้ยทำไม ไอสัตว์เอ้ยปุ่มย่องค้างไอ้เหี้ย
Last player standing.
ตามที่จริงเลย
One enemy remaining.
อยู่แถวเนี้ยน่าจะเข้าไปซ้ายแล้วเปลี่ยนปืน
เหี้ยปุ่มย่องค้าง
Blocking sight.
120นะ120นะน่าจะฮิวแล้วล่ะจากเตะคิดว่า
This is nothing.
เฮ้ยบอกเปลี่ยนปืนเล่นไอ้หน้า ไอ้สัตว์
มีเข้าเอ
ไม่
Shadows traveling.
ฮิวฮิวฮิว
Cover going
เนี่ยปุ่มค้างเนี้ยสัตว์
เข้าแล้วนะ
โอ้โหสามตัวสามตัวมันจะมาชุบเพื่อนมันจะมาชุบเพื่อน
You will not kill my ally.
ชุบเพื่อนแล้วนะ
Spike down mid. One enemy remaining.
เจมฟรีเจมฟรีจัด
Five dead.
Defenders win.
Watch them run.
เฮ้ยขึ้นโกพอดีเว้ยเฮียเกือบแพ้แล้วเนี่ย
แต่ตานี่
เอ้าลืมอีกตาหนึ่งนี่ว่า